ปูนแคน
เดี๋ยวฉันไปบอกปู่ก่อนนะว่าพาแกมา
ของที่วงก็จะประมาณนี้ครับ อ่ะ แต่ไม่ได้นะครับ ล้อเล่น แตะได้ อ่ะนี่ เขาเรียกว่า พิน
รู้น่ะพินแคน
คุณลองเล่นไหมเล่นได้นะ
ไม่เอาอ่ะฉันกลัวทำสายขาด
โอ้ยมันไม่ขาดง่ายๆแบบนั้นหรอก ส่วนอันนี้ที่วงของเราเนี่ยขาดไม่ได้เลย ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยจะขาดแคน <laughs> ล้อเล่นนะฮะ อ่ะคุณ เข้าไปข้างในกันดีกว่า เชิญเลยครับ ปู่ของผมเนี่ยชอบบอกว่าเมื่อก่อนวงเฮ้าไปเล่นที่ไหนคนนี่หลายหลายเลยถ้าเป็นภาษากรุงเทพใช่ไหมก็คือเมื่อก่อนวงของเราไปเล่นที่ไหนคนนี่เยอะมากๆเลย
อันนี้ต้นอะไรนะ
เขาเรียกว่าต้นคูณ
ต้นคูณ อ๋อ ก็เลยชื่อวงคูณแคน
ก็น่าจะใช่นะ ผมเองอ่ะไม่เคยถามปู่เลย
สวยจัง
ใจก็รู้สึก ว่าโดนคงได้พอกันสิรวันที่เป็นของเฮา ยังสุขใจ พร้อมสิรอ บอกกับใจอยู่มองไหนใต้ท้องฟ้าใต้หมู่ดาวมือหนึ่ง
สวย
คงได้พอกันมือ
สวยมาก
เฮาคงได้เจอสิรอวันได้พอเธอและฉันยังมั่นใจเชื่อในความฮักต่อให้โดนปานใด บอกพรุ่งนี้ที่เป็นยังไง มือหนึ่งคงได้พอกันมือนั้นเฮาคงได้เจอ ไผ สักคนหนึ่งคงสิมีไผสักคนที่สิมาช่วยแบ่งดีร้าย คนที่คอยท่าที่ยังบ่ได้พอบ่เคยเสียดายยังสุขใจ
นาลี ปู่เขาอยากมาต้อนรับอ่ะ
สวัสดีค่ะ